มื้อนี้มากินหมักสลีอีกเด้อเทื่อสุดท้ายพอต่อไป
โอ้หลาย มักสลีตาเลื่อนอยู่เงิน
พอต่อไปก็เจ้า
อยู่เงินสามโลหากอยากมานี่ย้อนอยากออกเงินออก
ได้ท่า เอ้ยพอต่อไปได้ท่าปีหน้าพุ่นเด้อจึงค่อยสิได้เก็บเด้
มาแล้ว
เด้มันก็เป็นตาแซ่บหลายอีหลีเด้เบิ่งไหมบ่แม่นตังเว้าเด้สิให้เบิ่งเด้อ อืม เป็นตาแซ่บอยู่เด้ มาเลยขอซีมเบิ่งก่อนเด้อมันเป็นจั่งใด โอ้เงยตุ้ยงามดีเลยพวกเจ้า
จะแน่นแบบของ
เป็นรูปหัวใจ อืม อืมแซ่บ
โอ้ยหนูไง แบบของตาก็เลื่อนเลย
อืม แม่น อยู่ในหลัง
แบบที่ตาก็เลื่อนมาขายเลย สวนตัวนี้เขาไม่เคยมาจากสวนเนาะ ดูข่อยหู้แล้วได้ว่าเจ้ากินโล
หืม
ไปเข้าทางแล้ว
มาเว้ย อืมครับ อืม อืม ครับ <coughs> เบิ่งปากอามึงดูก็พูดได้ไปลักกินของเขาจักกิโลเลย เขาเบิ่งปากเขาหู้เลยเด้
กินเดือนละหน่วย
พูดอ่ะ ปานคนถือผ้า
แหนมของตัวกว่า สบปานงตัว
เฮ็ดทองปรุงอยู่กินของเขาหลาย
จักไผละ
<laughs>
ยังว่าอยากสอนสอนไผพวกมาเนาะ เขาเวียงวันละมาถึงยามแล้วเนาะ
เออเพิ่นยังเว้าอยู่เพิ่นกินหมกไฟอ่างค่อย เพิ่นว่าเอ้ยเจ้าก็ยังกินหมกเสรีอ่างน้องเด้เพิ่นว่า
เขาเพิ่นได้มายามนี่โอ้พาเพิ่นมาเก็บ